ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งสบายๆนะฟังธรรมยามค่ำคืน นะให้ใจได้ ผ่อนคลายนะฟังธรรมเสริมสร้างสติปัญญา นะก็ตรงกับวัน ศุกร์ที่สาม เดือน พฤษภาลืมเดือนละเดือนพฤษภา พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เป็นธรรมะยามค่ำคืนที่สวนธรรมอารี นี่ก็เดินทางมาถึงวันศุกร์ละนะวันศุกร์ ทำงานวันสุดท้าย เตรียมสู่วันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ นะก็เป็นโอกาสดีนะที่ นะผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมปรารถนา การดับทุกข์นะจะได้มีเวลาพักกายพักใจ นะอยู่กับการเจริญภาวนาได้ต่อเนื่องกันไปนะ นะแก่นของการภาวนาเนี่ยก็คือการ ห่างไกลจากกิเลสนะอยู่ห่างไกลจากกิเลส นะบางทีเนี่ย แค่เราเปลี่ยนวิถีชีวิตนะ ได้พักสักหน่อยนะ บางทีทำงานมาทั้งอาทิตย์นะ บางคนเวลาที่จะ สวดมนต์ ไหว้พระก่อนนอนก็แทบไม่มีนะบางทีงานเยอะเต็มไปหมดเลย นะแล้วไหนจะเรื่องที่บ้าน ไหนจะเรื่องครอบครัวนะเรื่อง กิจธุระอะไรต่างๆเรื่องธุรกงธุรกิจเนาะเยอะแยะไปหมด ที่ใช้ชีวิตมาผ่านมามันก็เนาะ เจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายสติก็ตั้งได้ยากนะ แต่ถ้าบางคนนี้ก็ หาสมดุลได้ดีนะ การงานก็เรียกว่าเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมนะบางคนงานไม่ค่อยเครียดมากเรียกว่าเจอสมดุล เจอสมดุลงานไม่เคร่งครัดไม่เคร่งเครียดมากก็ พอสามารถอาศัยการฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวันไปได้แล้วก็มีเวลาฝึกในรูปแบบ แต่ถ้า บางท่านนี่งานหนักมากๆนะการที่มีเวลาได้หยุดต่อเนื่องนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะสองวันก็มีค่า นะเพราะแก่นของแท้ของการฝึกฝนปฏิบัติธรรมการ มีชีวิตที่อยู่ห่างไกลจากกิเลสนั่นเอง เนี่ยอย่างแค่โยมมาฟังธรรม แค่ห้านาทีนะสมมติห้านาทีนะฟังธรรมเนี่ยมีชีวิตแบบเนี้ยห่างไกลจากกิเลส นะบางทีใจก็เย็นขึ้นมาโดยธรรมชาตินะ พอเมื่ออยู่ห่างไกลจากกิเลสชีวิตก็ร่มเย็นขึ้นมาโดยธรรมชาติเลย นะที่ผ่านมาเรา เนาะ ไม่รู้ว่าอะไรคือสมุทัย นะเราก็มีชีวิตไปกับ อยู่กับกิเลสซะส่วนมากนะมีชีวิตไปด้วยความไม่รู้ก่อสมุทัยอยู่เรื่อยไปดิ้นรนไปกับ กิเลสนะอยู่ไปกับกิเลส จนเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้วเนาะ พอจะพากออกนี่ก็ ยากแล้วนะ นะเหมือนที่เด็กคนหนึ่งติด iPad มากๆเนี่ยแล้วอยู่ๆบอกเออมานั่งสมาธิเถอะ ทั้งที่สมาธิ แค่มีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอยู่กับกาย กายคตาสติ จะเริ่มเกิดสภาพอุเบกขาซึ่ง สภาพอุเบกขาเนี่ยความจริงแล้วเป็นอะไรที่ เหมือนเป็นสุขแบบเย็นๆนะ ความไม่เร่าร้อนแทนที่จะกลายเป็นของดี แต่เด็กคนนั้นมาแตะเล่นเดียวกับเห็นว่าสิ่งนี้เป็นของร้อนไปซะแล้ว นะกลับไปเล่น iPad ต่อดีกว่านะแบบนี้แหละนะ อุปมาเด็กคนนี้ก็เหมือนการที่เราไปอยู่กับ รูปรสกลิ่นเสียงซะมากเนาะไปอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียง ซะมากอยู่กับราคะโทสะมาก นะใจก็ถูกเผาไปนะเผาไปใจไม่เย็นใจไม่เย็น นะพอไปอยู่กับของร้อนซะส่วนมากของเย็นจะกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมเนาะการมาอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเนี่ยโยมมาฟังธรรมเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เหม่อบ้างเผลอบ้างรู้เนื้อรู้ตัวไปสบายๆสังเกตไหมใจไม่ทุกข์อันเนี้ยเรื่องใหญ่นะใจไม่ทุกข์เนี่ยแหละ นะเพราะจิตจะถูกยกระดับขึ้นมาโดยธรรมชาติเลย ใจไม่ทุกข์เนี่ยแหละคือหัวใจสำคัญเลยนะ จะมีสติบางทีไม่ได้มีสตินะแต่ใจไม่ทุกข์ อันนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่จิตถูกยกระดับ เนาะ แค่ห้านาทีก็มีค่าสามนาทีก็มีค่า นะวิถีจิตจะเริ่มเปลี่ยนละบางทีทุกข์มากๆนะ บางคนเนี่ยถ้าอินทรีย์แก่ๆจริงๆเจอโรค แล้วถูกโรคทุบถูกโรคทุบ นะโรคทุบมากๆจิตใจอ่อนล้าไม่มีเรี่ยวแรงแต่พอสงบสักแป๊บหนึ่ง สามนาทีห้านาทีพลิกชีวิตนะพลิกชีวิตเลย เห็นเหตุเลยรู้เลยสมุทัยคืออะไรปุ๊บดับเหตุเลยใจแข็งแกร่งแบบ แน่วแน่กล้าจริงๆไม่เอาละ พากออกดีกว่า อยู่กับสมุทัยไปยังไงก็ทุกข์ เนาะเนี่ย การที่มีเวลาพากออกต่อเนื่องนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ได้ทบทวนชีวิตนะ ทบทวนชีวิต ได้อยู่กับความร่มเย็นห่างไกลจากกิเลสก็ทบทวนชีวิต นะจะคิดอ่านทำอะไรต่อก็อยู่บนความสงบร่มเย็นไว้ก่อนเนาะตัดสินใจบนความสงบ นะถ้าตัดสินใจบนความร้อนแล้ว การตัดสินใจนั้นก็จะ พลาดได้นะแต่ ตั้งสติไว้ดีๆใจสงบร่มเย็นจะคิดอ่านทำอะไรในอาทิตย์ถัดไปก็จะได้วางแผนได้ถูก นะที่สำคัญคือให้ ใจได้ร่มเย็นได้ใจได้ร่มเย็นห่างไกลจากกิเลส ห่างไกลจากความทุกข์ เนี่ยหัวใจสำคัญเลย นะเมื่ออยู่กับความชุ่มเย็นอยู่ภายในมากๆของร้อนกิเลสก็จะกลายเป็นสิ่งแปลกปลอม แต่ก่อนเนี่ยคิดว่า รูปรสรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยคือความ สุข นะแต่พออยู่กับความสงบแบบเป็นสุขแบบ ไม่ร้อนเนี่ยสุขเย็นเนี่ยจะพบว่าสิ่งนี้เหมือนของเสียดแทงนะ บางที ดูหนังก็ดูไม่สนุกแหละ กินอาหารก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่า อร่อยเหมือนเดิมนะไม่ได้อร่อยเหมือนเดิม ในความสุขจากการกินอาหารที่แท้จริงคือกินอย่างไม่มีตัณหานะ ใจ ไม่ดิ้นรนก็กินไป จะสัมผัสรสชาติตามความเป็นจริง โลกก็จืดๆไปดูหนังไม่สนุก นะก็จะได้เลิกดูนะ เนาะถ้าในอริยมรรคนี่ต้องภาคออกเนาะสัมมา สังกัปปะนะภาคออกนะ ท่านต้องใช้ให้ถูกด้วยเนาะสัมมาสังกัปปะบางคนบอกดูหนังไป เจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานไปด้วยดูอารมณ์กดโกรธลงลงกดโกรธลงลงเดี๋ยวโลภเดี๋ยวชอบนางเอกเดี๋ยวชอบพระเอกเดี๋ยวไม่ชอบตัวร้ายไอ้แบบไอ้แบบเนี้ย ไอ้แบบแบบเนี้ยต้องภาคออกอันนี้เขาเรียกว่า กำลังก่อสมุทัยนะแบบนี้เนาะก็ต้องภาคออก นะภาคออกภาคออก ใช้ อริยมรรคให้ถูกข้อเนาะอันนี้ต้องใช้ข้อที่สองภาคออก ภาคออกจากการพยาบาทเบียดเบียนนะภาคออกใจก็จะไม่ไป คุ้นชินอยู่กับบาปอกุศลนะ ใจก็ร่มเย็นนะ หนังก็จะจืดและใจอยู่กับความชุ่มเย็นไปมากๆหนังก็จืดนะ จะดู Facebook ทีก็จืดละจะดู YouTube จะดู TikTok เดี๋ยวนี้ TikTok อะไรพวกนี้เนาะ ก็จืดละ โซเชียลก็เริ่มจืดข่าวนะคนชอบเสพข่าวกันเนาะ พอดีบางทีไม่ได้เสพข่าวมันตก ตกยุคอะไรประมาณนี้เนาะ ข่าวอะไรต่างๆข่าวบันเทิงกีฬาอะไรต่างๆ การบ้านการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยถ้าบางทีไปเสพแล้วมันใจร้อนนี่ก็ ก่ออกุศลเนาะเราก็หลีกเลี่ยงดีกว่าให้ใจได้ นะอยู่กับความชุ่มเย็นดีกว่าเนาะห่างไกลจากกิเลส ห่างไกลจากความทุกข์ดีกว่า โลกก็เหมือนจะจืดบางทีไปเที่ยวก็อาจจะไม่สนุกเนาะ นะอย่างโยมทีมงานคนหนึ่งเนี่ยเขาไป เที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวญี่ปุ่นไปสิบวันเที่ยวญี่ปุ่น เนี่ยเขาก็บอกว่า ไปเที่ยวเนี่ย เนี่ยรอบนี้เนี่ยปีที่แล้วก็ไปนะแต่รอบนี้นี่ ประมาณ ไม่สนุกเหมือนเดิมละ เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วนี่แบบสนุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปีนี้เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ไม่ได้สนุกเหมือนเดิมนะมีบางทีเหนื่อยมากๆรู้สึกเบื่อนะอยาก อยากกลับอยาก อยากกลับก็มีนะ แต่บางจุดก็ยังสนุกอยู่นะก็ตามเหตุปัจจัย เมื่อเช้าเจอกันก็เป็นไงบ้างนะไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง โยมเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แบบนี้รู้แล้วนะน่าจะไปเจออะไรมา โยมเขาก็เล่าให้ฟังมีคืนหนึ่งมีคืนหนึ่ง มีคืนหนึ่งเนี่ย เหมือนต้องเปลี่ยนสถานที่นอน นะเปลี่ยนสถานที่นอน ไปอยู่ที่สักเมืองหนึ่งนะในญี่ปุ่นแหละ สถานที่นั้นก็ดูแบบ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เป็นคืนหนึ่ง เป็นสถานที่นอนแล้วก็ก็นอนไปแหละ เนี่ยพอ เวลาประมาณตีสี่ นะตีสี่เขาบอกตีสี่มัน ใจคอไม่ค่อยดีละนะรู้สึกเหมือน มีความหวาดกลัวแล้วก็อยู่ๆแบบ เหมือนมีอะไรแปลกๆอะนะอะไรแปลกๆสะดุ้งขึ้นมาแล้วก็ ผ้าห่มผ้าห่มนี่กระเจิงหมดเลย นะกระเจิงหมดนะ แล้วตอนนั้นก็ตกใจและกลัวมากเลยนะ เนี่ยแหละอยู่ต่างที่ต่างทางกลางคงกลางคืนแบบเนี้ย เนาะประสบการณ์ตรงประสบการณ์ตรง เรียกว่าไปถึงที่จริงๆแบบนี้แหละ แต่ถ้าเจอแบบนี้โยมคิดว่า โยมคนนี้เขาทำยังไง ถ้าเป็นโยมโยมทำยังไงถ้าเจอแบบเนี้ยอาการแบบเนี้ยอยู่ต่างที่ต่างทางนอนไม่ค่อยหลับตื่นมาใจไม่ค่อยใจคอไม่ปกติรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็อยู่ๆตกใจมากๆแล้วปึ๊บตื่นขึ้นมา สะบัด อะไรนะไอ้ผ้าห่มกระเจิงเลยแสดงว่าต้องกลัวมากนะแสดงว่าต้องไปเจออะไรมาอะไร เป็นโยมโยมทำไง นะถ้าโยมคนนี้นะโยมทีมงานคนนี้เขา เขาใช้แบบนี้นะ นอนต่อ นอนต่อซะงั้น หลับต่อเลยกลัวมากไม่รู้ทำอะไรนอนต่อดีกว่า นะตื่นมา ก็ปกติแหละนะตื่นมาปกติตอนเช้าเช้า อ่ะก็ปกติอันนี้เป็นประสบการณ์นะเรียกว่าไปถึงที่นะไปถึงที่ ไปถึงที่ก็อาจจะมีการทักทายกันบ้างเป็นปกติ นะ ไปนอนแปลกที่แปลกทางอะไรพวกนี้เนาะก็เป็นอะไรที่เจอได้เป็นปกตินะอย่าง สมัยหนึ่งเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย กำลังหลับอยู่เนี่ยมีเปรตมาเข้าฝันนะเคย ได้ยินตำนานไหมเปรตทุสะนะโส มาเข้าฝัน นะเรื่องราวก็มีอยู่เนาะในสมัยพุทธกาลเนี่ย มี วันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ นะส่งช้างเผือกนะออกนอกพระราชวัง ไปพบกับหญิงงามคนหนึ่งนะหญิงงามก็อยู่บน นะอยู่บน ปราสาท เปิดหน้าต่างมาโอ้ พระองค์ก็เห็นว่าหญิงเนี่ยคนเนี้ยงดงามมาก นะพระองค์ก็อยากได้มาเป็นนางสนมนะ ทีนี้ก็ ให้คนไปสืบนะว่าหญิงคนนี้เนี่ยทำงานอะไรมี ครอบครัวอะไรยังไงเนี่ยก็ปรากฏว่ามีสามีแล้วพระองค์ก็วางแผนละวางแผนเดี๋ยวจะนะวางแผนที่จะ ชิงนางคนนี้มาเป็นนางสนมเพราะนางมีรูปร่างหน้าตาที่สวยมาก เนี่ยก็ได้ไป ให้ อมาตย์เนี่ยไปชวน สามีเข้ามาทำงานใกล้ชิดเลยนะ มีแผนที่จะเรียกว่าลงโทษสามี สามีก็รู้รู้ทันนะสามีของผู้หญิงคนนี้ก็รู้ทันก็ ว่าเดี๋ยว พระราชาเนี่ยจะมาแย่ง ภรรยาของตนไปก็ทำตัวแบบดีมากเลยนะทำตัวดี นะทำอะไรต่างๆไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเลยเพราะถ้าทำอะไรผิดพลาดนิดเดียวโดนลงโทษนี่จบแน่นอน เนี่ยก็มีอุบายหนึ่งนะพระราชาก็ นะอยากจะส่งน้ำตอนเย็นเนี่ยก็ให้ ผู้ชายคนนี้ ออกไปหา ดอก โกมุต นะ แล้วก็ไปหาดินสีแดงนะ แล้วก็ให้มาให้ทัน ก่อนประตูเมืองจะปิด ทีนี้ ระยะทางมันก็ไกลอยู่นะทั้งห้าโยชน์ แล้วก็เดินทางไป แต่เช้าเลยแล้วก็พระราชาก็แอบสั่ง คนที่ดูแลประตูเมืองเนี่ยบอกให้รีบปิดให้รีบปิดไวๆนะจะได้ ถ้ามาไม่ทันเนี่ยจะได้ลงโทษ นะมาทันไหมแบบเนี้ยยังไงก็ไม่ทันเนาะ ตั้งไกลตั้งห้าโยชน์เนี่ยกว่าจะกลับมาก็ประตูก็ปิดซะก่อน นะทีนี้พระราชาก็ เนี่ยเข้าแผนแล้วนะเดี๋ยวจะทำโทษ ผู้ชายคนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะวางแผน ไป พาผู้หญิงคนนั้นมาเป็นนางสนมนะ ผู้หญิงที่สวยๆคนนั้นนะ หลังจากนั้นคืนนั้นเองเนี่ย พระองค์กำลังบรรทมอยู่นะ ทีนี้ก็ มีเปรตมาเข้าฝันนะ เปรตมาร้องเนี่ยร้องอยู่คำว่าทุสะนะโส อยู่แค่ พูดอยู่สี่คำทุสะนะโส นะ พระองค์ก็ นอนไม่หลับเลยทีนี้มีเปรตมาเข้าฝันอันนี้มาแบบในความฝันนอนไม่หลับเลย ทีนี้ก็ เรียก ปุโรหิตมาตรวจแหละนะมาตรวจดูว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ มันคือ ลางดีหรือไม่ดีลางดีลางร้าย นะปุโรหิตก็รีบบอกเลยว่าเนี่ยเป็นลางร้ายนะ เป็นลางร้ายเนี่ยต้องรีบ เตรียมการ เนี่ยบูชายัญต้องเอาสัตว์ทั้งหลายมาบูชายัญนะ นะพระนางมัลลิกาเนี่ยที่เป็นอัครมเหสีเนี่ยทราบก็ไม่อยากให้เกิดการ สูญเสียเกิดขึ้น ก็เลยบอกพระราชาว่าเดี๋ยว เรานำเรื่องนี้ไป ทูลถามพระศาสดาดีกว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลพระองค์ประทับอยู่ไม่ไกลจากนี้ก็เดี๋ยวไปทูลถามพระศาสดาดีกว่า อาจจะน่าจะได้คำตอบที่ นะ เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นคำตอบที่น่าจะ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายนะไม่อยากให้เกิดการนองเลือดเกิดขึ้นนะพระองค์ก็ได้เดินทางไปนะไปกับ เรียนให้พระศาสดาทราบในการที่นะตนพระองค์เนี่ยนอนกลางคืนเนี่ยมีเปรตมาเข้าฝัน เปรตก็ร้องทุสนะโส เนี่ยพระศาสดาท่านก็ได้เล่าเนี่ยเปรตเนี่ยมาเตือนนะมาเตือน มาเตือน พระราชาอย่าให้ได้ทำผิดพลาดเลยนะเหมือนตนเนี่ย พระองค์ก็เล่าบุพกรรมของเปรต สี่ตนนี้นะในครั้งหนึ่งในยุคสมัยของ พระพุทธเจ้ากัสสปะนะก็คือพระเจ้าองค์ก่อน ในยุคนั้นก็คน อายุ สองหมื่น ปี ก็มีลูกเศรษฐีอยู่กลุ่มหนึ่ง เงินมีเงินทองมากมายร่ำรวยมากนะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร เนี่ยก็ คิดซะว่าเอาเงินไปใช้จ่ายดีกว่าเอาเงินไปเที่ยวเป็นนักเลงสุรานักเลงการพนันแล้วก็ เที่ยว ผิดศีลข้อสามนะผิดศีลข้อสามเป็นประจำเลยตลอดช่วงอายุ ก็มีเงินมากๆก็ไม่รู้จะทำอะไรนะก็เนี่ยแหละเอาเงินไปผ่าน เอาเงินไปผ่านในการเกี่ยวกับดื่มสุราบ้างในการที่จะไปผิดศีลข้อสามบ้าง ก็ทำอยู่แบบเนี้ยอยู่เนืองๆเลยพอเวลา ละจากโลก จากชาตินั้นไปก็ไป อยู่ในนรกนะตกนรก อเวจีนะมหานรกเนี่ย ยาวนานเลยนะ หนึ่งพุทธันดรเลยยาวนานเลย แล้วพอ วิบากกรรมค่อยๆจางคลายไปเนี่ยก็ค่อยๆเลื่อนภพภูมิมา เลื่อนภพภูมิมาเป็นเปรตนะ นะก็อยู่ใน โลหะกุมพีนรกเหมือนเป็น ภูเขาที่เต็มไปด้วยกระทะใหญ่ขนาดภูเขา นะ ก็จะถูก จับขาแล้วก็ ตัวจุ่มเข้าไป ในกระทะร้อนๆเนี่ยอันนี้เป็นโทษนะเป็นโทษใน โลหะกุมพีนรก จุ่มไปมันก็ร้อนๆทุกข์ทรมานมากอันนี้เป็นเปรตแหละนะเป็นเปรต ทีนี้เห็นพระราชาจะกำลังจะทำผิดศีลไงจะผิดศีลข้อสามเนี่ย เปรตก็ต้องรีบมามาบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าตนนี้ก็ ทำผิดพลาดมา แต่มีโอกาสผุดขึ้นมาพูดได้แทบ เหมือนแค่คำเดียวยังพูดไม่เต็มประโยค เปรตตนหนึ่งมาพูดว่าทุปุ๊บแล้วก็ ล่วงไปที่นรกต่อไปใช้กรรมต่อ ตนที่สองก็โผล่มาทุสะปุ๊บยังพูดไม่ทัน เป็นประโยคเลย ก็ ล่วงไปต่อ นะแล้วก็ล่วงไปโสก็ล่วงไป ล่วงไปที่นรกไปรับ ชดใช้กรรมต่อเปรตก็มาเตือนมาเตือนมาเตือนพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์ก็ได้ตรัสถึงในทุ หมายถึงอะไร เปรตตนแรกที่ออกมาทุ ยังพูดไม่ทันขัดคำเลยนะก็ล่วงไปนะ ก็ บอกความจริงอยู่ว่าเนี่ยเมื่อ ตนมีชีวิตอยู่เนี่ยมีโภคะมากมายเลยไม่ได้ให้ทานเลย ไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตนเลย การที่ตนมีชีวิตอยู่เนี่ยก็มีชีวิตอยู่อย่างชั่วช้า ก็อยากจะบอกจากหัวใจว่าตั้งแต่ ทำสิ่งที่ผิดพลาดมาทั้งชีวิตเนี่ย ไม่ได้ให้ทานไว้เลยไม่มีที่พึ่งเลยไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตนไว้เลยแล้วก็ ใช้ชีวิตนี้ก็ผิดพลาดตลอดแต่ก็ ล่วงไปเลย แค่อยากจะบอกแค่เนี้ยอย่าไปทำผิดพลาดผิดศีลผิดธรรมอีกมันก็ล่วงปุ๊บไป นะเปรตตนที่สองนะก็บอกสะสะ นะก็หมายถึงเนี่ยเราถูกไฟไหม้ใน นรกเนี่ยมา หกหมื่น ปี เมื่อไหร่จะสิ้นสุดก็เป็นบอกความรู้สึกนะ บอกความรู้สึกจากใจ นะก็อยู่มานานแล้วอันนี้ในอันนี้ในช่วงที่เป็นเปรตนะ ไม่นับช่วงที่ไปใช้กรรมในนรกหนึ่งพุทธันดรช่วงนี้ อยู่มา หกหมื่น ปีแล้วก็ ทุกข์ทรมานมากเมื่อไหร่จะสิ้นสุด บอกปุ๊บแล้วก็ล่วงไปนรกต่อนะ นะนะเปรตตนที่สาม ที่สุดย่อมไม่มีที่สุดจะมี ที่ไหน ที่สุดไม่ปรากฏ เพราะกรรมชั่วที่ทำไว้ คือมองไม่เห็นเลยว่า จะพ้น วิบากนี้เมื่อไหร่จะพ้นจากทุกข์เนี้ย ความทุกข์ร้อนความหิวกระหายแบบเนี้ย จะพ้นไปเมื่อไหร่ มองไม่เห็นเลย เนี่ยก็เป็นอะไรอุทาหรณ์เนาะเวลา ไป ผิดพลาดแล้วก็ไปใช้กรรมยาวเลย อย่างเมื่อวานนะก็เล่าเรื่องเลยนะ คนแค่ไป ขโมยของวัดไม่ได้รับอนุญาต ปุ๊บโอ้โห เนี่ยไปใช้กรรม กันนานเลยตกนรกนานเลย ก็ ข้ามพระพุทธเจ้านะนานเลยนะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าปุสสะข้ามมาพระพุทธเจ้า กัสสปะนะแล้วก็มาถึงพระพุทธเจ้าโคตมะเนี่ยต้องรอพระเจ้าพิมพิสาร อุทิศ ส่วนกุศลให้ถึงจะ คลายจากความทุกข์ได้แต่ไม่ใช่ว่า จะพ้นแค่คลายจากความทุกข์นะความหิวกระหายได้นะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเลื่อนภพภูมิได้ทุกตนนะก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยด้วย เนี่ยเวลาพลาดไปทีนี้ก็ทุกข์นานเลยเนาะทุกข์กันยาวเลย โสนะอันสุดท้ายเปรตตนสุดท้ายที่บอกว่าโส ก็บอกความจริงกับพระเจ้าพิมพิสารอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจะรักษาศีลทำกุศลให้มาก เนาะเหมือนกันทุกคนเนาะเวลา ทำอะไรผิดพลาดไป สิ่งที่ออกมาจากใจก็เหมือนกันเวลา ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากไปทำอีกถ้าเลือกได้ก็อยากจะรักษาศีลอยู่ในศีลธรรม ไม่คุ้มกันเลยเนาะที่ ต้องมาเจออะไรร้ายๆแบบนี้ถ้าเลือกได้ก็อยากจะไม่อยากไปทำละกรรมชั่วนะ ทำแล้วร้อนอกร้อนใจเปล่าๆยิ่งผิดศีลห้านี่ ถ้าผิดศีลห้านี่เรื่องเรื่องใหญ่นะ เพราะว่า ผิดศีลห้านี่ร้อนเลยมันจองตั๋วไปเลยนะผิดศีลห้าอย่างน้อยเรารักษาศีลห้าไว้ก่อนนะรักษาศีลห้า นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังจะผิดศีลพอดีเลยผิดศีลข้อสาม พอได้ยินได้ฟังนี่ขนลุกเลยสะดุ้งหวาดเสียวเลย ก็ ไม่ทำละ ไม่ทำละนะขอไม่ไม่ไม่ไปยุ่งละไม่ผิดศีลข้อสาม เนาะก็เป็น นะอุทาหรณ์เนาะอุทาหรณ์ เรื่องราวในพระไตรปิฎกก็สอนจิตสอนใจได้ดีนะ นะบางทีเราไม่ต้องรอ ให้ใครมาเตือนนะเราก็เตือนตนได้ตนนี่แหละ เนี่ยพระราชาจะผิดพลาดนี่ก็ยังมีเหตุปัจจัยที่ดีนะ มี เปรตมาเตือนก็คือคนที่ นะท่าน คนที่ผิดพลาดไปก่อนแล้วเนี่ยท่านก็เรียกว่ามาเตือนกันมาเตือนกัน นะหัวใจสำคัญเลยทุสานะโสนะก็ นะ มี โภคทรัพย์มากเคยเกิดเป็น ลูกเศรษฐีแต่ไม่เคยให้ทานเลยไม่เคยทำบุญไว้เลยนะก็เรียกว่าอยู่กับโลกแต่ไม่เคยสนใจใฝ่ธรรมเลยเนี่ย นะ บางตนก็บอกโอ้ตกนรกมานานนะเมื่อไหร่จะรับกรรมนะเมื่อไหร่จะหมด เนาะทุกข์ทรมานเหลือเกินเนี่ยบางตนก็บอกเนี่ย โอ้ที่สุดไม่ปรากฏแน่เลยเนี่ยเพราะกรรมที่ทำไว้มันมองไม่เห็นทางจริงนะเวลา เหมือนโยม เคยทุกข์อะไรมากๆทุกข์อะไรมากๆจมอยู่กับเรื่องอะไรมากๆเนี่ยบางทีมองไม่ออกนะว่าจะออกมาได้ยังไง มันมองไม่เห็นทางจริงๆนะแบบนี้แหละเนาะเวลาเจอความทุกข์ในนรกนะ ถ้าไปเกิด เป็นมนุษย์แล้วก็จะ รักษาคุณงามความดีรักษาศีลจะไม่ผิดศีล อันนี้เนาะก็เป็นเรื่องราวที่ นำมาสอนจิตสอนใจได้นะ เราเห็นเหตุไปแล้วว่าผู้ผิดศีลแล้วจะได้รับอะไรเนาะอย่างน้อยเราเห็นเหตุแล้วว่าถ้า รักษาศีลอย่างน้อยก็ อุ่นใจไว้ก่อนนะอุ่นใจไว้ก่อนรักษาศีลห้าไว้นะประพฤติอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดไว้นะถ้าจะปลอดภัยก็ยกระดับจิต เนี่ยการยกระดับจิตสำคัญที่สุดละ ยกระดับจิตให้ฐานจิตเนี่ยอย่าอยู่ต่ำอย่าอยู่ต่ำนะอย่าร้อนอะไรแบบร้อนง่ายๆอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าอะไรที่มันทำแล้ว ใจร้อนใจเป็นบาปกุศล นะเป็นอะไรที่ทำให้ฐานจิตเนี่ยถูกดึงล่วงนะ อะไรแล้วทำร้อนอกร้อนใจเราก็อย่าไปทำนะลดละเลิกลดละสละวาง อะไรเป็นบาปกุศลก็ เลี่ยงออกไม่ทำเนี่ยหัวใจสำคัญละบาปอกุศลทั้งปวง ทำแต่คุณงามความดีทำจิตให้บริสุทธิ์ยกระดับจิตใจขึ้นมาให้จิตได้ถูกยกระดับ ยกระดับยกระดับ นะจนแจ่มแจ้งในอริยสัจนั่นแหละเนาะถึงจะอบอุ่นอุ่นใจและก็ปลอดภัย เนาะ เมื่อเจอเส้นทางแล้วก็ไปให้สุดทางไปให้สุดทางเนาะ